กองเนี่ยโอ้ย
หยุด
หือ โอ้ยตั้งตั้งตั้ง
เฮ้ยจอนนี่
วันนี้เราจะมาเล่นเกมยันงอยกัน ทำไมอ่ะ เล่นเกมยันงอยตอนนี้ก็มันมันเป็นหน้าตาแบบนี้มันเห็นหน้า อ๋อถ่ายคลิปถ่ายคลิป
เอาเอาหัวส้มเอามาหน่อยเอาหัวส้มมาหน่อย
ถ่ายคลิปไม่ไป ฮะ
เอาหัวส้มมาหน่อย
ฮะ
เอาหัวส้มออกมาได้ยัง
กด เอ มาเล่นอะไรกันคะแม่ไปกิน
ชื่อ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 
ไป ดูด้วย วันนี้เราจะมา พาคุณ ด้วยมีดแต่ว่าไม่เป็นไรใช้ที่สอง
นี่คือกล้องอยู่ตรงนี้
ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไป เอ้ยกล้อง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 เอ้ากล้องหายเอ้ากล้องมาแล้ว นึกว่ากล้องหาย
นี่ไงไว้นะ
เฮ้ยอันนี้ของจริงเหรอ เฮ้ยฉันชอบแบบของจริงมากเลย
เข้าไปโรงเรียนกันภาพมัน
แบบของจริงมันสามารถอันนั้นได้
รอให้มันไปหารุ่นพี่ก่อนอยากให้มันไปหารุ่นพี่จะถ่ายรูปมานะคะอยากเพิ่งไปกดอะไรนะ
แนบคืออะไร
อุ้ยเอ้ยเดินไม่ได้
ทุกคนวันนี้เราจะมาฟังเสียงหลอนๆกัน
เอ้ยทำอะไร ทำอะไร
วันนี้จะมาฟังฟังเพลงหลอนๆกัน คำว่าคอมตัว C อ่ะตัว C ตัวแรกอ่ะ แล้วก็กด E ไอ้พี่หลอกพี่หลอกพี่หลอกเออพี่หลอก เราเข้าเกมใหม่ก่อนอ่ะทุกคนพี่พี่หลอกพี่หลอกอะไรพี่หลอก
เฮ้ยผีหลอก
เข้ากองเนี่ยไอ้หญิงรำคาญ
<laughs>
ใคร
เฮ้ย
บรรยากาศเดือดสูด
เขาขอเล่นต่อเธอได้ไหม เดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปโรงเรียนหน่อยเพราะว่ามันสวยเขาชอบ
ถ่ายรูปโรงเรียนอนุบาล
อืม อุ้ยสักก้อยอยาก นี่ไง แต่สกอยมันไม่ใช่คนนี้ ขอดู ขอแบบทำ
ปุ๊บปิดกล้อง
ทำ
เออไม่
เดี๋ยวแบบขอ ดูก่อนนะว่ามันจะไปหารุ่นพี่ตอนไหน
เอาเรารู้ที่มีด
ไอหัวส้มมันหายไปไหนแล้ววะ
ทุกคนเรารู้มีดนะจ๊ะ
ไม่เอาไม่เอามีดอย่าเอามีดเขาก็ยังไม่อยาก
ไม่ใช่หมายถึงว่าตอนที่อยู่คนเดียวไม่อยู่ก่อนว่าอะไรก็ไปแล้ว ต้องการทำเฟซของนางด้วย
เออเปิดประต
เกม Roblox เลยอ่ะ
ู ไม่ใช่เกม Roblox
เกม Roblox
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เกม
ในเกม Roblox แบบนี้ก็มี มีทั้งสามแบบแน่
เกมก็บอก เกมเนี้ย เอาที่เคยมีใน Roblox
ขอ อุ้ย โดนอีกแล้วว่าทำเป็นแบบไปถ่ายหุ่นก่อน
อ้าวอะไรอีกอะเนี่ย
อะไรมัน
โอ้
ขอถ่ายรูปหน่อย
ทุกคนเมื่อวานขอโทษด้วยนะพอดีว่าพอดีว่าเขาพอดีว่าคุณครูประกาศนะ
ดูเธอ นี่เธอสวยมาก
สวัสดีจันหัวโอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับ
นี่ฉันต้องการภาพแบบนี้ถึงจะสวยเลยนะ
ทุกคนที่มาอยู่คลิป
ถ่ายถ่ายเลยนะ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายตรงไหน
นี่หนึ่งสองสามเอ้ายังยังไม่ได้บอกว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแชร์
แชะอุ้ยสวยอะจังเอาบอกว่า ชื่อไปได้แล้วไปได้ไปไปไป
เอาออกกดคิว
คิว อุ้ยเธอสวยนะเธออ่ะอ่ะแล้วหัวส้มมันหายไปไหน หัวส้มหาย เฮ้ยขอถ่ายภาพผู้ชายที่ฉันชอบ
แก ตัวเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยว
ทำจริงพวกนักเลง ไม่ใช่พวกนักเลงเป็นคนเก่ง คุณพี่ หล่อ
อาบิบาระ
เฮ้ยหนึ่งสองสาม
เอ๊ะทำไมมือแบบ
แชะ อุ้ยหล่ออ่ะ
เล่นแล้วก็ไม่บอกเขาเลยนะ
อะไรก็ราชาจะไปได้กับของครูไม่ใช่หรอ
ไม่ของกูแบตหมดแล้ว
เอาไม่บอก
แม่เป็นเล่น
เขาคนที่สอง
เมื่อวานก็เล่นไปแล้วเนี่ย
ขอถ่ายรูปรุ่นพี่ที่ชอบแป๊บ
สลับกันก็ได้
เอาของชอบแบบนี้เหรอ
อ้าวโอเคยังเป็นก็ตอนเช้าจะ
ไหนคนรออยู่นะเว้ยรุ่นพี่
ของ
แชะอ่ะแชะอุ้ยหล่อมากเลยที่ชอบ
ครูมาเล่น โอ้ยขนาดเตะแล้วแชร์
อุ้ย ข้าคนนี้อยาก
โอเค ไป เดี๋ยวขอยกกล้องไปที่อื่นก่อนไปไปไป
มาแล้ว แป๊บนึงเขาขอถ่ายรูปเก็บไว้ก่อน เมื่อไหร่อี ไอผมสี ส้มมันจะมาไหมผมสีส้มมายังอ่ะ
ไอ้นี่
ขอถ่ายรูปอีกสักไม้ก่อน
ใกล้ดิถ่ายรูปอีสกอย อีกอย กอย
โอ้ยเจ็บใครทีบ
ไอจอน แฉ
มาตรงนี้เลย
มันมองหน้าทำเพื่อทำผีอะไร
ดูใกล้ๆหน่อย
เออ
ทำไม
กูขอเข้าไปในข้างในก่อนดูสิ ข้างบนจะมีใครบ้างให้ถ่ายรูปแล้วครูตากล้องนะ ขอเปลี่ยนทรงผมก่อนเปลี่ยนดิ
มันไม่ใช่เกมเดิม มันเปลี่ยนทรงผมมันไม่ใช่อีกเกมนึง
ไม่ได้ มาเปลี่ยนทรงผมได้ เดี๋ยวขอดูในห้องนี้หน่อย
ได้เหรอ เปลี่ยนตัว ถ้าจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนได้เขารู้การเปลี่ยนตัว
มีคนมาวิ่งเล่นรอบกล้องด้วยอ่ะ
เปิดให้หมดแล้วขอดูก่อน เออ มีคนมาข้างบนไหมเนี่ย
มันไม่ค่อยมีสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำอยู่ไหนอะ
ทุกคนขอไปด้วยที่ที่มีคนบังรอบกล้อง
สระว่ายน้ำอยู่ไหนคะสระว่ายน้ำให้หน่อย
สระว่ายน้ำอ้าวสมัยนี้ไม่มีอ่ะ
เอ้า
สมัยก่อนไม่มี
ไม่เป็นไรหาคนก็พอแล้ว
มึงมาไว้
ดูในห้องนี้หน่อย
โอ้ยคนนี้เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
โอ้ย เออเราเห็นกระเป๋าใครก็ไม่รู้ใครมาวางกระ
ทุกคนนี้ คนนี้ก็เล่นแต่เมื่อวานแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเขาทำบัคเก็บตัวไม่เป็นใช่ไหม
เขาเล่นเมื่อวานได้แค่หนึ่ง
เปิดอะไรวะ เปิดยัง
หนึ่ง ไม่ใช่เขาเล่นได้แค่ครึ่งนาทีเลย
ในห้องนี้มีใครไหม
ตอนนั้นเลยชาเล่นของเขา
อันนี้ห้องผอไม่มีใครขอถ่ายรูปได้ไหมอะขอถ่ายรูปหน่อย
เปิดให้หมดเปิดให้หมด
มีขอขึ้นไปดูข้างบนอีกหน่อยนะ ไม่เห็นประตูเดี๋ยวสำรวจข้างล่าง นี่มันห้อง
คนเนี้ยตัวดีติดเกมถ้าอยากถ้าอยากให้โยมาเอง
เฮ้ย อะไรวะ
ไม่ได้ตีด
ไม่ได้ติดโอ้ยถ้าอยากให้โยมาเอง
ไม่ได้ติด
ขึ้นไปเล่นเอ้ยนี่ไงเจอดัด
ดิฉันตั้งแต่เมื่อวานว้ายมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยดีดีดี โอ้ยอะไรวะ
พอดีบักอะไรไม่รู้
ดีมาอีกแล้ว อะไรก็ขอดูไม่ได้เลยอ่ะ โอเค
ไม่ได้เหรอ ไม่ดูก็ไม่ได้เหรอต้นน้ำอย่าเอ้ยอีอีนี้มันติดเกม อีนี่มันบักอะไร อีนี่มันบักอะไร
ฉันจะฆ่าแกฉันฉัน
หัวเราะมันเป็นเลยเมื่อกี้ เอาติดบัก เดี๋ยว
ไปเอามีดก่อน มีดอยู่ไหนวะ
Just one more time.
ไม่แต่แต่มันมีแต่มันมีเครื่องจักรที่แบบ จับตรวจอาวุธนะ
นี่ก็ไม่ใช่ อ้าวแล้วเราจะไปทางไหนเนี่ย
ห้องอยู่ไหนวะ
โอ้ยกล้องวงจรปิด เราต้องเดินลงไปเหรอ
ต้องเดินลงไปอีกเหรอ
I'm doing this.
เออ ตรงนี้ไง ฉันขอมีดเลยค่ะคุณตำรวจ
<laughs> ของมีดทำไม
แล้วก็ฉันไปฝั่งนั้นดีกว่า
ฉันจะฆ่านาง
ฮะ ฉันจะฆ่านาง ฉันว่าหล่อนอาจจะเป็นคนไม่ดีอาจจะเป็นคนที่อึ นี่แน่หนึ่งสองสาม
อ๋อ มึงตาย
แล้วกัดตรงคิวคืออะไรอ่ะ
คือคือ อุ้มเหรอ
คิวคืออุ้มเหรอ คิวคืออุ้มเหรอลองดิเฮ้ยเฮ้ยไปอาบน้ำก่อนล้างเยอะล้างตัวเกมนี้มีคุณตำรวจฮะจริงเหรอใช่ต้องไป อ๋อ ต้องวางต้องวางไว้ก่อนแล้วฉัน
เฮ้ยมีคนเห็นนะ
ไม่มี
เออ เฮ้ยอย่าห้าม
สารในเรื่องชาวบ้านทำไมคะ คุณเด็ก โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้ว
เฮ้ยรีบรีบรีบเร็ว
รีบแล้ว
ตอนนี้เดือดมากตอนเนี้ย ไปล้างตัว
ไม่กางเกงเลย
ล้างตัวตรงไหนวะเดี๋ยวขอขับก่อน
รีบไปแล้วแล้วรีบไปแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวก่อนอ๋อใจเย็นๆครับเดี๋ยวขอเอ้ยรีบไปอาบน้ำขอดูว่าข้างยังหายข้างโอเคโอ้ยหายข้างแล้วไปไป
เร็วเร็ว
ไปหาที่อาบน้ำเออไปหาที่อาบน้ำอย่าบริการกันถ้างั้น
ขอเล่นหน่อย
แล้วแต่
ชื่อน้ำอยู่ไหน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวฉันจะบอกที่อาบน้ำโอ้ที่อาบน้ำ
เร็วเร็วรีบอาบนะ ตกแมปแล้ว
อยู่ตรงนี้
ไม่เลิกหนีไปเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
จะไปหาที่อาบน้ำ
อาบน้ำมันอยู่หลังโรงเรียนไม่ใช่เหรอเออ
นี่ นี่ไง
หลังโรงเรียน
นี่อยู่นี่
โรงเรียนของเรานะ ทำไม โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียนเดียว
เอออ่ะ
โรงเรียนมาซ้ายเดียวโอ้ไม่เดียวเฮ้ยมันเปื้อนอยู่วะ
เร็วเร็ว ทำไมมันใส่
เก็บโทรศัพท์มานั่งเป็นกลุ่ม
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้
ทุกคนบ๊ายบาย